ผมอาจารย์สุดยอดมากให้ความรู้ชัดเจน อธิบายชัดเจนเข้าใจง่าย
ดีมากๆเลย อาจารย์
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 40 มุกดาหาร บูรณาการความร่วมมือ ร่วมกับสำนักงานจังหวัดมุกดาหาร โดยงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาฝีมือแรงงาน สร้างงาน สร้างรายได้ชุมชนเข้มแข็ง กิจกรรม ฝึกอบรมแรงงานพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 การฝึกอาชีพเสริม รุ่นที่ 1/2568 หลักสูตร ผลิตภัณฑ์ปูนปั้นเพื่องานประดับ ระยะเวลาฝึก 30 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายน 2568 สถานที่ฝึกอบรม ณ วัดบ้านนาหินกอง หมู่ที่ 16 บ้านสุขสวัสดิ์ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร
นะครับครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจรัสเชื้อพคา ผมเป็นลูกศิษย์ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ตอนบนขอนแก่นสมัยก่อนนะครับ ก็มีโอกาสเข้าไปแข่งขันฝีมือแรงงาน ปี 2532 แล้วก็คว้ารางวัลชนะเลิศ
ได้ความสุขมากครับ ได้ความรู้ได้ทักษะได้ เพื่อน ได้เพื่อนร่วมงานได้ความสามัคคีครับ
ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มาฝึกอบรมวิชาชีพ และก็ดิฉันคิดว่าดิฉันจะนำไปต่อยอดในภายภาคหน้าค่ะ
รู้สึก ดีใจค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ จะได้ช่วยให้ชุมชนมีการสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็มีรายได้ค่ะ อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปค่ะ อาจารย์สอนดีมากเลยค่ะ ละเอียดแล้วก็ใจเย็นใจดี ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
อาจารย์ใจดีมาก นักเรียน ค่อนข้างจะทำไม่เป็น อาจารย์ก็ไม่ว่า อาจารย์ก็ ยังหัวเราะ อาจารย์ยังยิ้มให้เลย ค่ะ
ผมอาจารย์สุดยอดมากให้ความรู้ชัดเจน อธิบายชัดเจนเข้าใจง่าย
ดีมากๆเลย อาจารย์ ไม่ได้ทำอะไร หนูทำไม่เป็นป้าทำไม่เป็นอะไรก็ สอนอย่างนั้นอย่างนี้
กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน บริการฝึกอาชีพให้ทุกท่าน เพื่อทุกคนมีอาชีพตามต้องการ ได้มีงานด้านช่างอย่างตั้งใจ ทั้งหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงาน รวมทั้งการยกระดับได้เตรียมไว้ เสริมทักษะหลายสาขาอีกมากมาย หากสนใจเชิญท่านไปฝึกให้ฟรี ค่าวัสดุอุปกรณ์ไม่ต้องจ่าย กรมจัดให้มากมายได้เต็มที่ เพื่อเยาวชนและบุคคลฝีมือดี ฝึกให้ฟรี มีวินัยได้งานทำ ขอบคุณครับ